ครับวันนี้มาดูบรรยากาศนะครับ การพิธีนะครับประเพณีการรดน้ำดำหัวนะครับอดีตนายกทักษิณนะครับชินวัตรนะครับ
ครับกราบเรียนท่านทักษิณชินวัตรนะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
เขารดน้ำดำหัวแบบดิจิตอลกันเพราะเดี๋ยว digital wallet ก็จะมาแล้ว ก็ วันนี้ ถือว่าเป็นวันที่ มีความสุขมากวันหนึ่ง พอได้ปิกมาบ้านเกิดและได้มาร่วมประเพณี รดน้ำดำหัวในวันสงกรานต์เป็นครั้งแรกในรอบสิบแปดปี นะครับก็ วันนี้ก็หลายคนมาจับตัวผมแล้วก็ถามว่าอันนี้เป็นตัวเป็นเป็นแต่แต่นอก บางทีผมก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะผมเป็นตัวเป็นเป็นแต่แต่กันเนี่ยมาเนี่ย ก็ ขอขอบคุณ รัฐมนตรีสส แล้วก็นายกก้อง แล้วก็ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆที่วันนี้มา รดน้ำดำหัวกันแต่มันบัดทั่วถึงก็ถือว่าเขาได้หันหน้าหันตาได้ยินเสียงกัน ก็เป็นการรดน้ำดำหัวทั้ง ทั้งทั้งอากาศก็แล้วกันเนาะ ก็ ขอบคุณหมู่ นักการเมืองท้องถิ่นทั้งหลายเนาะที่อบตก็มาหลายคน ครับแล้วก็สจทั้งหลาย ดีใจครับ มันไม่ได้อู้เมินแล้วเนี่ยอู้ใครจ้างแล้ว แต่ว่าขอคือ พี่น้องทุกคนว่า คือได้ใจจากผมว่าผมมีใจ ที่เคารพรัก พี่น้อง แล้วก็บ้านเกิดเมืองนอน วันนี้ได้มีโอกาส มาอวยพรหรือพี่น้อง วันนี้มันอวยพรได้แล้วเพราะเท่าพอแล้ว เจ็ดสิบห้าแล้วเนาะมันก็พออวยพรได้เพราะคนส่วนใหญ่ในนี้มันอ่อนกว่าผมแล้วนะมีแก่กว่าผมไปกี่คนนะ นะครับก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ที่สำคัญที่สุดเอาสุขภาพแข็งแรงก่อนเขาได้มีกำลังใจกำลังใจในการต่อสู้ชีวิต และขอให้ ทุกอย่าง ผ่านพ้นไปด้วยดี และขอให้ทุกคนมี มีโชคมีใจ และผมเองก็ มั่นใจว่ารัฐบาล และผมเองก็จะพยายามแนะนำสิ่งที่ดีๆ แก้ปัญหาให้บ้านเมืองนะครับเชื่อว่าท่านนายกและคณะรัฐมนตรีจะแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็วในปีปีนี้ผมว่าปีนี้หันหน้าหันหลังละปีหน้านี่จะเป็นปีรุ่งเรืองแล้วนะครับ ปีนี้อาจจะ อาจจะอีทหน่อยเพราะว่าต้นปีมัน เขารัฐบาลใจงบมาได้ใจงบแคบใจงบแบบงบประจำงบลงทุนยังไม่ได้เตื้อแต่ผมว่าหลังจากกลางปีนี้เป็นต้นไปเนี่ย ก็เริ่มจะดีขึ้นแต่ปีหน้ามั่นใจว่าบ้านเมืองเราจะดีขึ้นเพราะผมไปไหนเนี่ย เห็นห้างค้าปิด เห็นความแห้งแล้งเห็นอะไรอย่างเนี้ยผมผมเอ็นดูผมเอ็นดูประชาชน ผมเอ็นดูประชาชนนะแล้วผมก็คิดว่า มันเป็นหน้าที่ ที่อดีตนายกคนหนึ่งที่ยังฮักบ้านเมืองเป็นห่วงบ้านเมือง ก็จะได้มาช่วยกัน ก็อยากจะขอให้พี่น้อง มีกำลังใจว่าประเมินแล้วครับทุกอย่างจะพลิกมาเหมือนเดิมนะครับก็ขอให้ กำลังใจทุกคนนะครับมีความสุขทุกคนครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณแล้ววันนี้เรากินข้าวด้วยกันเนาะ
พี่น้องครับเพื่อ